ตามศาสตร์พลังตัวเลข รหัสพลังงานเลขสาม เป็นพลังงานที่รุนแรงนะคะ ระมัดระวังในการใช้พอสมควร แต่ถ้าใช้ได้ดี วางในตำแหน่งที่ดีจะมีประโยชน์มากๆ เพราะเขาจะหมายถึงความเชื่อมั่น ความมั่นใจตนเอง ความกล้าหาญ กล้าได้กล้าเสีย และเป็นเลขของการต่อสู้ การเอาชนะ ชอบการแข่งขัน มักจะทำให้มีลักษณะใจร้อนวู่วามได้ แต่ก็เหมาะกับงานที่ต้องใช้พละกำลัง เช่นนักกีฬา แล้วก็เหมาะกับอาชีพที่เกี่ยวข้อง จะต้องใช้ความมีวินัย แล้วก็เป็นเรื่องของอำนาจ เช่นทหาร ตำรวจ แพทย์ ศัลยกรรม แล้วก็ช่างเสริมสวยที่ต้องใช้เหล็กหรือเป็นกรรไกร ประมาณนี้จะเหมาะกับพลังงานหมายเลขสามมากๆ ก็อยากฝากเอาไว้นะคะ ทุกหมายเลขมีดี แล้วก็มีข้อควรระวังในการใช้ด้วย อาจารย์เล็กพลังตัวเลขเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะ